ภายในบริเวณนะครับบริเวณ เจดีย์นะครับผมเจดีย์ วัดป่าภูผาสูงนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอครับพี่
อืมถ่ายได้
วัดป่าแต่แต่ไลฟ์สดไม่ได้ไม่มีเน็ต
อืม
บริเวณวัดป่าภูผาสูงนะครับซึ่ง ข้างในจะสวยงามมากนะครับผม รูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปเหมือนนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ขาวนะครับ หลวง เจ้าคุณอุบาลีนะครับผม หลวงปู่เสาหลวงปู่เทศหลวงปู่มั่นนะครับผม หลวงปู่บุญมาแล้วก็หลายๆรูปนะครับที่อยู่ในท่าน จะเป็น รูปเหมือนนะครับรอบบริเวณ เจดีย์นะครับผมแล้วก็ข้างในก็จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับยี่สิบแปดพระองค์นะครับไล่มาตั้งแต่พระพุทธเจ้า สุเมธะพุทธเจ้าสุชาตะพุทธเจ้าปิยทัสสีพุทธเจ้านะครับ ธรรมทัสสีพุทธเจ้าสิทธิ สิทธัตถะพุทธเจ้านะครับ ติสะพุทธเจ้าปุสะพุทธเจ้าสารนังพุทธเจ้าวิปัสสีพุทธเจ้านะครับจนครบยี่สิบแปดพระองค์นะครับผม แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นพระพุทธรูปหินนะครับ เป็นพระพุทธรูปหินซึ่งท่านจะเอาไว้บนชั้นต่างๆนะครับผม สวยงามนะครับผม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเหมาะในการที่ท่านทั้งหลายนะครับ จะมากราบนะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ ชีวิตตัวเองนะครับผม สิ่งภาพบรรยากาศภายในนะครับผมผู้ใดมีโอกาสก็แวะมานะครับวัด ป่าภูผาสูงนะครับผมอันนี้คือบริเวณ เจดีย์ใต้ดินนะครับผมเจดีย์ใต้ดิน ที่วัดป่าภูผาสูงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น พระพุทธจอมผาสมณโคดม ห้ามสมุทรศรีภูผาสูงนะครับผม สร้างจากหินเขียวโดยพระมหาธีรนาถนะครับ อาคาธิโรและคณะศิษย์นะครับผมได้ใต้ฐานได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุมงคลอันล้ำค่า สร้างเมื่อ สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้าเก้านะครับผม บนนะครับ พระพุทธจอมผาสมณโคดมห้ามสมุทรศรีภูผาสูงนะครับผม ข้างในนะครับตัวนี้ ไปพี่เราลงข้างล่าง แล้วก็บริเวณทางขึ้นนะครับทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ภาพบรรยากาศนะครับ
ผมนับได้ยี่สิบสี่องค์
ทั้งหมดยี่สิบแปดองค์ครับพี่
ของแสดงว่ามีครบใช่ไหม
ครับเออน่าจะครบนะพี่ทั้งหมดยี่สิบ
ไม่ผมนับแล้วได้ยี่สิบสี่องค์
อ๋อยี่สิบสี่องค์ใช่ไหมพี่
แล้วพระพุทธโคดมก็ไม่มี
ยี่สิบสี่ ครับเอ่อรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนรูปภาพนะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่จันทร์นะครับหลวงปู่จันทร์หลวงปู่มั่นนะครับผม ไล่ไปก็จะมีหลายๆที่นะครับผม ใครมีโอกาสก็นะครับมาแวะนะครับแวะขึ้นมากราบนะครับกราบรูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมอ่า รูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ก็หลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลอุตโรนะครับผมอ่า หลวงปู่ดุลอุตโรหลวงปู่อ่อนนะครับ หลวงปู่อ่อนหลวงปู่ชอบนะครับหลวงปู่ขาวนะครับผมหลวงปู่ขาว หลวงปู่จูมนะครับผมใครมีโอกาสก็เชิญแวะมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปรูปนะครับ อันนี้เป็นหินเอออันนี้เป็นหินแหละครับผม เป็นหินหรือเป็นปูนอ๋อปูนพลาสเตอร์ อันนี้ก็สวยนะครับเป็นปูนพลาสเตอร์นะครับผม
ค่ะองค์พันค่ะอธิษฐานจิตฝากไว้ที่เจดีย์
บูบูชาองค์เท่าไหร่นะครับผมอ๋ออ๋อองค์ละหนึ่งพันอ๋อครับผม
อธิษฐานจิตฝากไว้ที่
ครับผม สวยนะครับผม บรรยากาศใครมีโอกาสนะครับก็เชิญแวะเข้ามานะครับผมอ่าแล้วขอยุติ ในการถ่ายทอดวิดีโอก่อนเดี๋ยวอ่ามัน มันจะนะครับผม เดี๋ยวท่านค่อยแวะมาเข้ามากราบนะครับผม